สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ผมมีสิ่งที่อยู่ในใจซึ่งมาจากพระคำเวลาอ่านเจอแล้วก็คิดว่าอยากจะเอามาแบ่งปันนะครับซึ่งอีกไม่นานผมก็จะแบ่งปันพระคัมภีร์ตรงนี้ในบทเรียนเฝ้าเดี่ยว แต่อันนี้จะออกมาอีกบริบทหนึ่งซึ่งหวังว่าจะเป็นพรสำหรับท่านทั้งหลาย วันนี้จะพูดถึงเรื่อง แล้งเว้นวรรคกับกอไก่นะฮะบอกกับนะฮะแล้งเว้นวรรคกับเว้นวรรคชื้น นะ แล้งกับชื้น แต่ผมจะพูดแผงกลับไปอย่างนี้ว่า แล้ง เว้นวรรคกลับกอไก่ลอลิงไม้หันอากาศบอใบไม้เว้นวรรคชื้น ถ้าเราพบ พูดถึงแล้งกับชื้นความแล้งกับความชื้น ผมกำลังจะพูดถึงความแล้งกลับกลายเป็นความชุ่มชื้น นะคิดพระคัมภีร์อยู่ในหนังสือผู้วินิจฉัยบทที่1ตั้งแต่ข้อ11เป็นต้นไปผมจะยกตัวอย่างนิดเดียวและเล่าให้ฟัง ว่าในพระคัมภีร์ตรงนี้พูดถึงลูกสาวของท่านคาเล็บเมื่อท่าน แต่งงานกับ คู่สมรส แล้วคุณพ่อก็ยกที่ดินให้กับท่าน แต่ในขณะที่คุณพ่อยกที่ดินเป็นของขวัญแต่งงานนั้น ในที่สุดแล้ว ลูกสาวพบว่าบนที่ดินตรงนั้นยัง มีความแห้งแล้ง พระคัมภีร์บอกว่า นางจึงตอบท่านว่า ขอของขวัญให้ลูกสักอย่างหนึ่งเถิดเพราะพ่อให้ดินแดนเนเกบที่แห้งแล้งแก่ลูกแล้วลูกขอน้ำพุด้วย แล้วคาเล็บก็ยกน้ำพุบนและน้ำพุล่างให้แก่นาง พอดีผมอ่านถึงพระคัมภีร์ตรงนี้ว่าคุณพ่อ เมื่อแต่งงานแล้วคุณพ่อยกดินแดนยกแผ่นดินให้ มรดกที่ได้รับเป็นมรดกเป็นเรื่องของที่ดินและแผ่นดิน แต่ตรงนั้นไม่พอลูกสาวบอกว่าคุณพ่อขออีกนิดหนึ่งขอของขวัญให้หน่อยก็คืออยากจะขอ น้ำพุ ขอที่ที่มีน้ำพุ แล้วพระคัมภีร์บอกว่าพอคุณพ่อได้ยินซึ่งเป็นคาเล็บท่านคาเล็บท่านก็ยกน้ำพุบนและน้ำพุล่างให้แก่นาง ในที่นี้พูดถึงว่าเมื่อบุตรสาวประสบความแห้งแล้งบุตรสาวก็ไปหาคุณพ่อแล้วบอกคุณพ่อให้ที่ดินหนูไม่พอนะหนูอยากได้น้ำพุ แล้วคุณพ่อก็ได้ยินว่าลูกมีความประสงค์ต้องการน้ำพุพ่อก็จะให้ทั้งน้ำพุบนและน้ำพุล่างเป็น เขาเรียกว่า double blessing คือพรสองประการทั้งบนและทั้งล่าง คิดถึงท่านทั้งหลาย พวกเราที่เป็นคริสเตียนพระเจ้าประทานมรดกพระเจ้าอวยพรให้เรามีความรอดในพระเยซูคริสต์เราขอบคุณพระเจ้าเหมือนกับพระเจ้าให้แผ่นดินสวรรค์เป็นของเรา แต่ในช่วงเวลาที่เราอยู่ในการดำเนินชีวิตต่อไปเราอยู่ในแผ่นดินของพระเจ้านี่แหละเรามีโอกาสพบกับสิ่งขัดข้องพบกับอุปสรรคพบกับสิ่งที่ ไม่ได้ดังใจ อาจจะมีบางคนทำงานแล้วไม่ได้ดังใจบางคนเรียนหนังสือก็ไม่ได้ดังใจบางคนแต่งงานมีคู่สมรสนึกว่าจะเป็นฝั่งเป็นฝาก็ยังไม่ได้ดังใจบางคนประกอบอาชีพก็ยังไม่ได้ดังใจ แล้วในความไม่ได้ดังใจอย่างนี้ มันก็ต้องการทางออกไม่งั้นมันก็รู้สึกอึดอัด พระเจ้าไม่ได้สัญญาว่าเมื่อเรารอดแล้วทุกอย่างจะสบายพระเจ้าไม่ได้สัญญาบอกว่า เมื่อเรารู้จักกับพระเจ้าแล้วเราจะมีทุกสิ่งทุกอย่างแท้ที่จริงพระคัมภีร์บอกว่าคนเหล่านั้นที่ตั้งใจดำเนินชีวิตอยู่กับพระเยซูคริสต์จะประสบกับความทุกข์ยากลำบาก ดังนั้นในการดำเนินชีวิต ความทุกข์ยากลำบากเป็นเรื่องปกติมากถ้าใครบอกว่าโอ้ฉันสบายสบายสบายทุกเรื่อง How are you? I am doing good, doing fine บางทีเนี่ยมันตอบออกมาเพื่อคล้ายๆกับว่าแกอย่ามาถามอะไรฉันมากนะฉันโอเคนะโอเคป่ะโอเค เพราะว่าถ้าเราบอกไม่โอเคเรารู้สึกว่า เราเสียฟอร์มนิดหน่อยเรารู้สึกเอาตัวไม่ค่อยรอดนิดหน่อยแต่ในความเป็นจริงเราก็มีความไม่สบายใจจริงๆ ลูกสาวที่รักของท่านคาเล็บมาขอน้ำพุแล้วคุณพ่อก็ให้ทั้งน้ำพุบนน้ำพุล่างผมคิดถึงอย่างนี้ว่าพระคัมภีร์ตอนนึงว่าถ้าลูกมาขอขนมปัง พ่อจะไม่ให้ก้อนหิน นี่พระคัมภีร์บอกพระเจ้าพระบิดาของเราถ้าลูกขอขนมปังนี่พระเจ้าเปรียบเทียบกับว่าพ่อที่เป็นมนุษย์เนี่ยถ้าลูกขอขนมปังเรายังไม่ยกเอาก้อนหินให้ถ้าลูก มาขอ อะไรครับแล้วพระองค์จะไม่ประทานงูหรือแมงป่องให้ นึกออกนะ เอาละเมื่อเป็นอย่างนั้นเนี่ยผมอยากจะชวนพวกเราให้คิดนะครับว่า พระเจ้าของเราเป็นพระบิดาที่เต็มไปด้วยความรัก เมื่อไรก็ตามที่เราเผชิญกับความแห้งแล้งเมื่อไรก็ตามที่เราเผชิญกับความ อดอยากขัดสนความไม่ได้ดังใจ พระเจ้าจะให้สองเด้งทั้งบนและทั้งล่าง พระเจ้าจะทำให้ความ แห้งแล้งกลับกลายเป็นความชุ่มชื้นความโศกเศร้าให้กลับกลายเป็นความชื่นชมยินดีขอกุญแจ 2-3 ลูก 2-3 ประการเมื่อเราพบกับความแห้งแล้ง ประการที่หนึ่ง เด็กหญิงลูกสาวของท่านคาเล็บ ไม่ปิดปากเงียบ พระคัมภีร์บอกว่าจงทูลเราและเราจะตอบเจ้า เราไม่ปิดปากเงียบ สิ่งที่มันอัดอั้นตันอุราอยู่ในใจสิ่งที่มันไม่ได้ดังใจเราไม่ปิดปากเงียบ เราทูลขอกับพระเจ้าเราเปิดปาก เราบอกกับพระเจ้าพระบิดาว่าลูกมีความประสงค์อะไร และสิ่งที่น่าคิดพระคัมภีร์บอกจงขอก็จะได้พระคัมภีร์บอกว่าอย่าขอเยอะ ไม่พระคัมภีร์บอกว่าอย่าขอเยอะ พระเจ้าให้เราขอไม่อั้น ดังนั้นถ้าเราขอก็จะได้หาก็จะพบเคาะก็จะเปิดให้แก่ท่านสรุปทุกอย่าง ขอก็คือเราอธิษฐานกับพระเจ้า ประเด็นต่อมานะครับเมื่อเราทูลขอให้เราแจ้งสิ่งที่เราต้องการอย่างตรงไปตรงมา เอาละมีพระคัมภีร์บางตอนบอกว่าทำไมคนขอแล้วไม่ได้เพราะเขาขอผิด ขอสิ่งที่เอาไปบำรุงบำเรอเนื้อหนังและสิ่งที่ตอบสนองราคะตัณหาของตัวเองสิ่งนั้นเขาอาจจะไม่ได้ ไม่ต้องถามนะครับว่าขอถูกหวยแล้วพระเจ้าจะ อวยพรหรือไม่พระเจ้าไม่มีน้ำพระทัยเลยให้เราไปฝากชีวิตอยู่กับหวยอยู่กับลอตเตอรี่อยู่กับการถือในสิ่งที่ไม่ได้ถวายเกียรติแด่พระเจ้า เอาละเมื่อเราแจ้งความประสงค์กับพระเจ้าให้เราแจ้งความประสงค์แบบตรงไปตรงมา แล้วพระเจ้าเองก็ทราบและรู้จักวิธีที่จะให้และประเด็นต่อมาก็คือว่าเมื่อแจ้งความประสงค์เสร็จ ลูกสาวของคุณพ่อทราบดีว่าคุณพ่อมีนิสัยยังไง เราต้องรู้ก่อนว่าพระเจ้าพระบิดาของเรา พระองค์พอพระทัยกับเรื่องใดพระองค์มีนิสัยในเรื่องอะไรพระองค์โปรดปรานในเรื่องใดพระองค์ต้องการช่วยเหลือและให้ในเรื่องใดๆพระเจ้ารู้ว่า ถ้าเราขอผิดพระเจ้าก็ไม่ให้เพียงเพื่อปกป้องเราไม่ใช่ตอบสนองราคะตัณหาของเรา ผมพบความจริงว่ามีหลายคนที่ติดตามพระเจ้าและมีมุมมองที่เป็นการล่อหลอกล่อลวงตนเอง ประการที่หนึ่งคิดว่า อย่าขอดีกว่าแล้วเกรงใจพระเจ้าประการต่อมาก็คือ ไม่เกรงใจพระเจ้าเลยอยากจะได้ในสิ่งที่ไม่มีความจำเป็นต้องได้แล้วไปฝักใฝ่ในสิ่งที่ไม่ได้สำคัญที่สุดในชีวิตของเรา ผมมีความเชื่อว่าพระเจ้าต้องการให้ทุกคนมีชีวิตดีและครบบริบูรณ์แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องมีชีวิตแบบ ที่เกินตัว เกินความสามารถ ขอในสิ่งที่มันเวอร์มากขอในสิ่งที่มันไม่มีความจำเป็นหรือเปล่าที่เราไปขอกับพระเจ้าแม้กระทั่งเราเอ่ยปากเราก็คงจะรู้สึกอยู่แล้วว่าเอ้ยนี่มันจำเป็นจริงๆหรือเปล่า ถ้าสิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นเราก็ไม่ควรที่จะได้รับ ในที่สุดครับพระคัมภีร์ตรงนี้มีบทเรียนสอนใจว่า ถ้าเราพบกับความแห้งแล้งเราสามารถรับความชุ่มชื้นได้ แห้งแล้งกับชุ่มชื้นก็คือว่าแห้งแล้งเป็นสภาพที่ไม่โปรดปรานเพียงใดชุ่มชื้นเป็นสภาพที่โปรดปรานเพียงใด เมื่อเราเอาความไม่โปรดปรานของตัวเราและสภาพการของเราไปวิงวอนและทูลขอกับพระเจ้าในที่สุดพระเจ้าก็จะสามารถทำในสิ่งที่ เป็นความโปรดปรานและเป็นความชุ่มชื้นที่พระองค์จะประทานให้แก่เรา ดังนั้นขอได้ รับแล้งกลับกลายเป็นชุ่มชื้นได้ขอพระเจ้าอวยพรทุกคนนะครับสวัสดีครับ